จะใช้เลื่อยเลยนะครับเลื่อยตัด ตัดลงมาเลย ตัดเฉียง ตัดนี่เลยนะครับ นี่ก็จะเลี้ยงไว้ลักษณะ นี้ก่อนนะครับ กิ่งมันโตขึ้นนะเราก็อาจจะ สไตล์ใหม่ก็ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องบุญส่ง สไตล์นะครับก็ยังคงอยู่ในช่วงของมือใหม่หัดทำบอนไซนะครับ คลิปนี้ก็มาดูนี่ครับต้นมะขามนี้อีกต้นหนึ่งนะครับที่ทำคลิปไว้เมื่อหลายเดือนก่อนแล้วแหละเนาะ กับการที่ตัด ทดตัดเขียงไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ฟูแตกฟูเป็นพุ่มใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา เคลียร์ วัชพืชต่างๆนะแล้วก็ตัด กิ่ง นะ ไม่ต้องการออกนะตาที่แตกมาใหม่ไม่ต้องการเอาออกนะครับแล้วก็ จะสร้าง ให้มันเป็นลำต้นต้นเดียวเนาะพวกนี้ก็จะเคลียร์ออกทั้งหมด เดี๋ยว มาชมพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ทำไปก็ อธิบายไปด้วยเลยดีกว่านะจะได้เห็นภาพเนาะก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะต้อง เอาวัชพืชพวกนี้ออกก่อนเนาะ เอาอันนี้ตั้งไว้ หน้าบ้านครับหน้าบ้านก็จะมีหญ้ามีอะไรขึ้นเยอะแยะเลยเนาะ ตัวนี้ทำไป2คลิป3คลิปแล้วนะครับตัวนี้หญ้าไอตัว เขาเรียกว่าต้อยติ่งเนาะ รากเขาเหนียวมากเวลาที่เราดึง ไม่ค่อยอยากจะออกเลยต้อยติ่งที่ เด็กๆชอบเอาฝักไปเล่นป๊อแปะแปะ เยอะมากนะ มันก็มีกระถินแถมมาด้วยเอาออกทั้งหมดก่อนนะครับ เคลียร์ออกทั้งหมดนะ โอเคมาทีนี้เรามาครับ อันนี้ที่เข้ารวด เก่าไว้นะครับเดี๋ยว เนี่ยผมจะเอา ออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะใช้เลื่อย ตัดลงมานะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะ ส่วนนี้จะไม่เอาเลยนะครับ เพราะว่ามัน เอาไว้มันก็ดูแลแข็งทื่อไปเนาะเดี๋ยวผมจะทำตัวนี้เป็นลำต้น นะไปเป็นต้นเดียวเลยแล้วก็จะไปเลี้ยงกิ่งเลี้ยงอะไรทางนู้นเลยนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเอาตัวนี้เอาลวดออกก่อนเนาะ ก็ช่วงนี้นะครับฤดูฝนนะฤดูฝนก็เห็นทางพี่น้องทางภาคเหนือนะครับก็เชียงรายมั้งที่ดูข่าวนะครับน้ำท่วมนะครับก็ขอให้น้ำลดลงเร็วๆนะครับแล้วก็ให้ปลอดภัยกับทุกคนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้เลื่อยเลยนะครับเลื่อยตัด ตัดลงมาเลย ตัดเฉียงนะ ตัดนี่เลยนะครับ ต้องบีบนิดนึง โอเค ออกมาประมาณนี้นะครับผมจะให้ เดี๋ยวก็จะต้องเข้าลวดใหม่นะเพราะว่า เขาเริ่มอมแล้วนะกิ่งเริ่มอมลวดไปแล้วนะครับ ก็จะให้ ต้นเขาบิดบิดงองอมาทางนี้ โอเคเดี๋ยว เขาเคลียร์กิ่ง เคลียร์ใบ ให้เห็นโครงสร้างสักนิดหนึ่ง เอา ใบออก ก่อนนะครับจะดูว่าอันไหนเอาไม่เอา ปั๊บ ตรงนี้ผมว่าผมไม่เอาเดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวเคลียร์ใบ ออกทั้งหมดเลยเดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกที ใช้มือรูดก็ ไม่ค่อยออกนะโอเคเดี๋ยวค่อยๆตัดไปครับ นี่มันเกิดด้านในผมจะไม่เอานะ ตาไหนที่อยู่ด้านใน จะเอาออกทั้งหมด อาจจะขอเอาลวดเดิมออกก่อนนะครับ ผมแล้วก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ค่อยอยู่ทรงนะถ้าเราเอาออกเนี่ยคิดว่ามันน่าจะดีกลับไปเดี๋ยวก็เข้าใหม่อีกรอบไม่เป็นไร ดูครับเข้าจน อมจน ลึกเหมือนกันนะระยะเวลาประมาณ3 เดือน 2-3 เดือนนะครับโตเร็วครับมะขาม ถ้าได้โดนแดดโดนน้ำไม่ขาดน้ำโดนแดดดีๆนะครับ ก็โตเร็วพอสมควรเนาะ โอเคออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะ เอามาให้มันโค้ง ตรงนี้ผมคิดว่าต้องเอาออกนะเอาออกดีกว่านะดูโล่งๆ เอาออก จะบิดเข้ามาประมาณนี้ไว้อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวจะเข้าเส้นนี้เป็น กิ่งเมนหลักไว้ก่อนเนาะ ย่อยๆเดี๋ยวให้มันร้อนแต่ใหม่อีกทีนะครับมันจะตั้งยอดมาลักษณะนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยว เข้าลวด ตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็จะได้บิด ดูทิศทางก่อน บิดดูทิศทาง กิ่งก่อนครับ โอเค ก็จะไม่พยายามจะไม่ให้ โดนร่องเดิมนะครับแล้วก็จะเข้าแบบ หลวมๆนะครับ เพราะว่ามัน เส้นนี้มันจะ เล็กไปเนาะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมขอเอาอันเส้นใหม่ดีกว่านะดูแล้วมันเล็กเกินไปนะครับกลัวจะบิดไม่ไปนะเพราะว่ากิ่งเขาโตพอสมควรนะเดี๋ยวขอใช้เบอร์3เบอร์4เบอร์5นะเอาเบอร์5ดีกว่า เข้า เมื่อกี้ก็ลืมสังเกตนะครับกิ่ง เดี๋ยวขอไปเอาลวด เทียบเบอร์ก่อน ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัวนี้ดีกว่า ถ้า ดูแล้ว ไม่ไหวอาจจะต้องเข้า2เส้นนะ ถ้ายังปิดไม่ไหว เผื่อปลายไว้นิดนึง ประมาณนี้ ไปอยู่ครับไปอยู่ นะก็จะได้ ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นทรง แบบนี้ โค้งมาทางนี้นะก็จะได้ เป็นโค้งๆนะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะเข้า พวกนี้ไว้นะกิ่งย่อยแบบนี้ เข้าไปก่อน โอเคค่อยว่ากัน เข้าลวด นี่เป็นลวดเก่า ครับคุณครับ ก็จะติดไว้ก่อนนะ ติดไว้ลักษณะนี้ก่อนครับ ไปก็ เมื่อกี้ เผื่อลวดไม่ถึงเนาะเป็นปลายเดี๋ยวตกเอา ตรงนี้แล้วกัน เล็กๆ เอาตรงนี้ไว้ นี้ ทางนี้ทีนี้มาคู่นี้มาคนละให้มันตรงข้ามกันเนาะโอเค หาลวด มันก็จะใหญ่ไปแต่ก็ได้นะเผื่อไว้ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอรีดลวด ตรงๆนิดนึง โอเค น่าจะประมาณนี้ โอเคก็จะบิดไว้ ประมาณนี้ก่อนครับ ประมาณนี้ก่อนครับ ก็ จะดูแบบโค้งๆหน่อยเนาะต้นเก่าก็จะทื่อไปนิดหนึ่งเนาะก็ไว้อย่างนี้ก็ สวยแปลกตาอีกแบบนะตามสไตล์ มือใหม่หัดทำนะครับก็ต้องเรียนรู้เยอะครับต้องเรียนรู้เยอะนะโอเคเดี๋ยว สำหรับมะขามตัวนี้ก็ ประมาณนี้ครับเอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ต้อง นี่ครับ ก็ต้อง ทายา บัตรยาแผลต้นไม้ไปก่อนนะครับ ป้องกัน น้ำป้องกันเชื้อรานะครับ ทาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ จาก ฟูฟูฟ่องฟ่องนะครับลกนะก็เคลียร์ เป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้ลวด จากกิ่งเดิมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาออกแล้วเก็บไว้ใช้ ก็ อันนี้ก็จะเลี้ยงไว้ลักษณะ นี้ก่อนนะครับถ้ากิ่งมันโตขึ้นนะเราก็อาจจะเปลี่ยนสไตล์ใหม่ก็ได้เนาะ อาจจะ ตกแต่ง ให้มัน สวยกว่านี้นะ เมื่อกี้ลืมอันนี้ลวดยาวไปนะ อนาคตก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะว่าจะ เป็นรูปทรงไหนแบบไหนนะแต่แบบนี้ก็ จะเรียกว่าทรงประดิษฐ์ได้ไหมนะอันนี้ก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันครับก็ เป็น บอนไซมะขามนะพอเมล็ดที่เป็นอัน แต่เก่าเนี่ยนะแต่ต้นเดิมเขาเนี่ยเป็นต้นตรงๆเนาะก็มาตัดมาทดนะพอแตกกิ่งใหม่แล้วก็มาบิดมาโน้มให้มันเป็นตรงนี้ นะครับ อ่ะโอเคก็ตามสไตล์มือใหม่ครับก็ อนาคตค่อยว่ากันอีกทีครับตัวนี้ก็ดูแล้วทรงนี้ก็ สวยงามอยู่แล้วนะสวยงามอยู่ ตามความคิดของผมนะก็คิดว่าสวยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ